ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มนะครับยอดคนดูนะครับไลฟ์สดของ TikTok นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับกำลังไลฟ์สตรีมอยู่แล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยตามผมกันได้เลยนะ ส่วนการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะ ในการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะผมในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามากันได้เลยส่วนลิงก์ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยก็สามารถคลิกเข้ามากันได้ พอคลิกเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลยจะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ KMMT เรียบร้อยแล้วจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตามสัปดาห์นี้เขาจะลงชื่อเข้าใช้คนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้กันเลยนะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ก็ไปได้เลยนะ การสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้กันไปเลยก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ การกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะตอนนี้เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อให้คุณผู้ชมคลิกหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยจะมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter Instagram ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับตรงนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองก็เลยไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่เพิ่มวิวเพิ่มยอดไลค์ตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้ สำหรับตรงนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับตรงนี้เลยนะก็เลือกมาเลย จากนั้นเลือกไปที่เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมนะครับ S3 ตรงนี้เลยนะก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีนะครับ บริการตรงนี้ให้เราได้เลือกใช้กันหลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้แต่ตรงนี้ผมจะเลือกใช้บริการอันแรกเลยก็เลือกไปเลยนะ แต่จะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะมีคำอธิบายหรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์คือเป็นลิงก์ของไลฟ์สดมาก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมาเลยนะ จากนั้นก็ลิงก์ไลฟ์สดมาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วใส่จำนวนหรือปริมาณให้การเพิ่มเข้าไปได้เลยต้องการสัก100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นนะเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย ในการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ววันนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้มาก็อดใจรอสักครู่เพราะเว็บไซต์ดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน QR Code โอนเงินแน่ซิปอังเปา Wallet นะแล้วก็ชิวเพย์ชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางให้เราได้เลือกใช้กันหลายช่องทางกันเลยจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมกันด้วยแล้วก็ตู้เป็นเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นคริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองนะฮะ พวก Bitcoin หรือยูเรลก็สามารถใช้กันได้ด้วย ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนหน้าขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราทำการเติมเงินเข้ามานั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็ตามชื่อเลยจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วเหมือนกันก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลย เอาล่ะเมนูต่อมาจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อนะถ้าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วจะขึ้นตรงนี้ให้กับเราได้เห็นกันเลยนะก็จะมีเลข ID นะครับแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ที่คุณจะใส่เข้ามาถูกต้องหรือเปล่านะส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะ เอาละครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะสำหรับคนที่ต้องการที่แนะนำเพื่อนใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามา Copy ลิงก์ตรงนี้ไปนะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย เอาละครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดนะแอปพลิเคชันได้สำหรับที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินที่มีปัญหาและยอดไม่ขึ้นยังก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตัวนี้เลยก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์นะครับก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะตอนยอด คนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือยังนะ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็เพิ่มมาเป็น8แล้วนะจากเดิมที่1เองนะก็เพิ่มมาเป็น8แล้วนะมันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบเลยนะครับตรงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยครับ ผมก็จะรอเหมือนกันนะตรงนี้ผมจะเปิดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับเอาละครับกลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดก็เพิ่มมาเป็น103เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะจากเดิมที่1เองนะตัวนี้ก็เพิ่มมาเป็น103แล้วนะครับ ก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยนะ ส่วนวิธีการสมัครใช้งานก็ง่ายๆกันเลยก็สามารถย้อนกลับไปดูนะวิธีการสมัครใช้งานด้านต้นคลิปกันได้เลยนะ ส่วนสาระของคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ